วันนี้นะคะเราก็จะมาทำบลูเบอรี่ชีสพายกันค่ะ โดยที่ไม่ใช้ครีมชีสนะคะ แล้วก็ทำแบบง่ายๆค่ะ วัตถุดิบนะคะของเรานะคะ ก็จะมีแครกเกอร์ค่ะ มีเนยนะคะ มีโยเกิร์ตธรรมชาติค่ะ มีซอสบลูเบอรี่นะคะ มะนาวค่ะ มีนมข้นจืดนะคะ มีนมข้นหวานค่ะ แป้งข้าวโพดค่ะ เรามาเริ่มทำกันเลยค่ะขั้นตอนแรกนะคะ เราก็จะมาทำตัวแครกเกอร์กันก่อนเลยค่ะนำแครกเกอร์นะคะใส่ถุงซิปแบบนี้นะคะ แล้วก็บดเลยค่ะถ้าเป็นการทำเบเกอรี่ครั้งแรกของเรานะคะ อุปกรณ์ก็เลยยังไม่ครบนะคะ ก็จะมีประมาณนี้นะคะ ที่บดเสร็จแล้วนะคะ เราก็นำมาใส่ชามเพื่อที่จะผสมกับเนยเค็มค่ะ หลังจากที่เราบดแครกเกอร์เสร็จแล้วนะคะ เราก็ใส่เนยเค็มลงไปนะคะ เพื่อที่จะให้มันจับตัวกันนะคะ แต่ว่าไม่ต้องใส่เนยเค็มเยอะนะคะ เพราะตัวแครกเกอร์เค็มอยู่แล้วค่ะ นะคะ เราก็ตักแครกเกอร์นะคะ ใส่ลงไปในถ้วยค่ะ ลงไปแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็นำสิ่งที่สามารถกดลงไปได้นะคะ กดให้มันแน่นค่ะ แบบนี้เลยนะคะ หลังจากที่เราบดแครกเกอร์เสร็จนะคะ อัดใส่ถ้วยเสร็จแล้ว เราก็จะเอาไปแช่ตู้เย็นนะคะ1ชั่วโมง แล้วก็มาทำตัวครีมต่อกันเลยค่ะ ต่อไปนะคะ เรามาทำตัวครีมกันเลยค่ะ เราจะใช้โยเกิร์ตธรรมชาตินะคะ ใส่ไปเลยค่ะ โอเคค่ะในสูตรนะคะเขาใช้แครกเกอร์1ซองแล้วก็ใช้โยเกิร์ตธรรมชาติ2ถ้วยนะคะ แต่ของเรานะคะใช้แครกเกอร์2ถุงค่ะ เราก็เลยใช้โยเกิร์ตธรรมชาติ4ถ้วยค่ะ แล้วก็จะใช้นมข้นหวานนะคะ3ช้อนโต๊ะนะคะ แต่ว่าเราใช้เพิ่มขึ้นนะคะ เราก็เลยจะเป็น6ช้อนโต๊ะค่ะ 2 3 4 5 6ค่ะ เราก็จะใส่นมข้นจืด200กรัมค่ะ นะคะ ก็ใส่น้ำมะนาวลงไป2ช้อนโต๊ะค่ะ แล้วก็คนให้เข้ากันค่ะ ก็ใส่แป้งข้าวโพดไป6ช้อนโต๊ะนะคะ จากนั้นนะคะ เราก็นำไปตั้งไฟอ่อนนะคะ จนมันเริ่มข้นขึ้นค่ะ คนไปเรื่อยๆนะคะ ประมาณ 10-15 นาทีค่ะ10 นาทีผ่านไปนะคะ เริ่มข้นขึ้นแล้วค่ะ อร่อยมากเลยค่ะ ตอนนี้นะคะก็ครบเวลาที่เราได้นำแครกเกอร์ไปแช่ตู้เย็นแล้วนะคะ ตอนนี้ครีมก็เซ็ตตัวแล้วเช่นกันค่ะ เราก็จะนำครีมนะคะ ใส่ลงไปในถ้วยให้เป็นแบบนี้นะคะ แล้วเราก็เขี่ยหน้าให้มันเรียบๆนะคะ มาเริ่มกันเลยค่ะ เกลี่ยๆแบบนี้เลยนะคะ นี่ค่ะ ขั้นตอนนี้นะคะ เป็นขั้นตอนสุดท้ายแล้วค่ะ ก็คือการเทบลูเบอรี่ลงไปใส่ในถ้วยนะคะ มาเริ่มกันเลยค่ะ มาเลยค่ะ ให้ได้ประมาณนี้เลยนะคะ ใส่ตามต้องการเลยค่ะ แบบนี้เลยค่ะ แล้วพอใส่เสร็จแล้วนะคะ ก็นำไปแช่ตู้เย็นเลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ โอ้โห น่ากินมากๆเลยค่ะ เครื่องคือแน่นมากเลยนะคะ ใส่จนล้นเลยค่ะ ทำขายไม่ได้นะคะ ขาดทุนค่ะ แต่ทำกินเอง อร่อยค่ะ ขอบคุณค่ะ